สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมารีวิว Chanel Le Beige ตัวนี้นะคะ รุ่น Limited Edition ค่ะ Blush On 2 สีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในเลยนะคะ ตัวนี้สีที่เราได้มาจะเป็นสี Beige Coral นะคะ นี่ค่ะ packaging เขาจะมาในซองแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านในเขาก็จะมีแปรงแบบนี้นะคะ ผิวแป้งของเขานี่จะปกคลุมด้วยลายสลักของรูปใบไม้อย่างประณีตนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ เราเปิดด้านฝามาจะเป็น two-tone แบบนี้นะคะ ตัวนี้ของเขาจะเคลมบอกว่าจะตัวนี้เชิดชูฤดูใบไม้ร่วง อันเป็นฤดูโปรดของทาง Chanel เขานะคะ ดีไซน์สัญลักษณ์ของเขาเป็นลักษณะของตัว C นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Chanel นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้กับแปรง blush on ที่มีให้มานี่จะใช้ได้ดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราปกปิดครั้งแรก ไอ้ทาครั้งแรกจะบางๆนะคะ เนื้อสัมผัสของเขา ผิวแป้งของเขาจะปกคลุมด้วยลายสลักของรูปใบไม้อย่างปราณีตนะคะ สีที่เราได้มาตัวนี้จะเป็นสี Beige Coral นะคะ สี coral อ่อนๆ ตัวนี้ถ้าเกิดเราใช้ครั้งทาบางๆ ครั้งแรกนี่จะเป็นลุคที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าเกิดทาเพิ่มอีกชั้นหนึ่งก็จะเพิ่ม layer ขึ้นมาจะช่วยให้สีเด่นชัดแล้วก็มีเอฟเฟกต์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราสวอชให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สีสวอชเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอยากดูลุคก็ติดตามไปดูในคลิปเลยนะคะ ขั้นตอนแรกของเราจะใช้ตัวนี้นะคะ Chanel Le Beige ค่ะ เบอร์ B20 นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในถาดผสมนะคะ เราใช้ปั๊มครึ่งนะคะ แล้วก็ผสมตัวนี้เข้าไปอีกหน่อยนึงค่ะ เพิ่มความ glow ตัวนี้ Le Beige Healthy Glow นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ผสมไปเลยนะคะ เราจะใช้ฟองน้ำนะคะ แท็บไปเลยค่ะ ข้างนี้ด้วยค่ะ เราก็แท็บส่วนที่ต้องการปกปิดเพิ่มนะคะ แล้วก็เพิ่มเข้าไป ตรงไหนที่มีรอย ที่ต้องการปกปิดเพิ่ม นี้เราก็จะได้หลังจากที่ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ คอนซีลเลอร์เราใช้ของ Maybelline ค่ะ ข้างจมูกนิดนึงนะคะ งานแป้งเราใช้ของ Cover Mark นะคะ เราจะลงนิดหน่อยพอค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก เคาะเอาก่อนนะคะ คิ้วเราใช้ตัวเดิมนะคะ Anastasia ค่ะ เราก็ทำใต้ท้องคิ้วแล้วก็หางคิ้วก่อนก็ได้นะคะ หัวคิ้วก็สะกิดเอาค่ะเบาๆ เดี๋ยวมันจะเข้มเกิน เติมส่วนที่แหว่งที่ขาดไปนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ใต้ท้องคิ้วก่อน ก็ลากหางคิ้วไป แล้วก็เติมส่วนที่ขาดไป แปรงคิ้วนะคะ หัวคิ้วแล้วก็เซตให้ตั้งขึ้น แล้วก็ตัวนี้แล้วก็แปรงตามความยาวของเขาไปเลย ตาเราใช้พาเลตนี้นะคะ ของกิโกะค่ะ สีเขาก็จะเบสิกนะคะ น้ำตาล เราก็ใช้สีแรกตัวนี้เลยค่ะ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ สองข้างเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เขาดู smooth ให้ทั่ว ต่อไปเราใช้สีน้ำตาลตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ทาแค่ครึ่งเปลือกตาค่ะ ให้ดูมี layer ขึ้นมาอีกนิดนึง สีของเขาจะไม่ค่อยเข้มมากนะคะ นี่ค่ะ ไปเลยใช้สีน้ำตาลข้างล่างเลยนะคะ เอาตรงหางตาค่ะ ข้างนี้ด้วยนะคะ เหมือนกัน เราเอาใต้ตาด้วยนะคะ ใต้ตา สีเขาจะได้เชื่อมเข้าหากันนะคะ เดี๋ยวใช้แปรงเบนนะคะ ให้เชื่อมเข้าหากัน ใช้สีเข้มๆตัวนี้เป็น liner นะคะ ของเขาก็จะดูฟุ้งๆนะคะ ลืมบอกไปแปรงเราใช้ตัวนี้นะคะ มาต่อข้างนี้ เอาชิดขอบตาเลยนะคะ ให้ดูฟุ้งๆ ใช้สีตัวนี้ top นะคะ top กลางเปลือกตา ใช้นิ้วเลยนะคะ อายไลเนอร์เราใช้ของ Kat Von D ค่ะ ตัวดีตัวเดิมของเรา เราวิ่งแค่หางออกมานิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใช้ปลายเล็บของเรากรีด ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ดูสองข้างให้เท่ากันนะ ก็ดัดขนตากันค่ะ ดัดจากโคนมานะคะ แล้วก็ย้ำนิดนึง ย้ำสักสองครั้ง แล้วก็ค่อยตรงปลาย มาสคาร่าเราใช้ของตัวนี้ค่ะ Maybelline ขนแปรงเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ด้านบนเราจะเอามาสคาร่าออกไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป มันจะเลอะ ด้านล่างเลอะแล้วก็เช็ดออกนะคะ มาเช็ดตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดแน่นเกินไป เราจะใช้แป้งตัวนี้แท็บเพิ่มอีกทีนะคะ ตัวนี้ของ Hourglass Ambient สี Dim Light ค่ะ แท็บไปอีกทีหนึ่งเพราะว่า กระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็เพิ่มความสว่างให้เขาอีกระดับหนึ่ง เนี่ยค่ะผิวของเราก็จะดูละเอียดขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมา contour จมูกกันนะคะ เราใช้สีเข้มสองสีนี้ผสมกันค่ะ แตะนิดๆนะคะ แตะเบาๆไม่ต้องแตะแรงเพราะว่านะคะ แตะสองสีนี้ผสมกัน แล้วก็เอาออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้มเกิน เราก็จะแลดูมีดั้งขึ้นมาอีก ทำสันจมูก contour ข้างแก้มแล้วก็ใช้เหมือนกันนะคะ ถ้าสีเขาจะเข้มเกินไปแล้วก็เอาออกนิดนึง แตะๆตรงนี่ค่ะ สีเขาจะเป็นอย่างนี้เลย มันจะชัดนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาแปรงเกลี่ย เดี๋ยวเราใช้แปรงตัวนี้เกลี่ยเลยนะคะ เกลี่ยให้มันดูฟุ้งๆให้กลืนไปกับผิวเราค่ะ ลิปสติกเราใช้ของ Chanel ตัวเดิมนะคะ ลิปตัวนี้เราต้องรอให้เซตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วค่อยเติมกลอสค่ะ เซตตัวแล้วเราก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ on top ไปเลยค่ะ ก็จะดู วาวๆขึ้น ดูพลัมขึ้น ปากของเราก็ดูพลัมขึ้นอีกระดับหนึ่ง เหมือนเติมฟิลเลอร์ ต่อไปตัวนี้ค่ะ จะเป็นนางเอกของเรา สำหรับวันนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ สีเบอร์ 797 Beige Coral ค่ะ ตัวนี้นะคะ Blush Harmony ตัวนี้ค่ะ แพคเกจจิ้งของเขา เขาจะมีซองมาให้แบบนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูด้านในเลยนะคะ เขาก็จะมีแปรงมาให้ค่ะ ด้านในของเขา นี่ค่ะ แล้วเอาแปรงออก นี่ค่ะ ด้านในเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองสวอชให้ดูก่อนนะคะ สีของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวอชแล้วนะคะ ตัวนี้เราเอาใช้ทาตาก็ได้นะคะ สีเขาสวยเลยค่ะ ใช้ทาตาด้วยกันได้แล้วก็ปัดแก้ม แต่วันนี้เราจะลอง ปัดแก้ม ลองกับแปรงของเขานะคะ ที่มาด้วยกันนะคะ แล้วก็ปัดขึ้นไปเฉียงขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะสีของเขา ตัวนี้ด้านที่ปัดแล้ว แล้วก็ตัวนี้ยังนะคะ เดี๋ยวเรามาปัดอีกข้างหนึ่งนะคะ สีของเขาก็โอเคนะคะ เนื้อสัมผัสเขาก็ใช้ได้ แต่ว่า จะไม่ค่อยเข้มมากเท่าไหร่ นี่ค่ะ ก็สวยอยู่นะคะตัวนี้เหมือนผิวบ่มแดด นี่ค่ะ สวยใช้ได้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากไปตามได้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะคะ หมดแล้วหมดเลย เดี๋ยวเราไฮไลท์จมูกแป๊บนึงนะคะ สีของเขา blush ของ Chanel เมื่อกี้จะไม่ค่อยมี shimmer นะคะ ส่วนจะเป็นเนื้อ matte ไปเลย เดี๋ยวเราเติม shimmer เติมไฮไลท์ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้เซต หน้าไปนิดนึงนะคะ เขย่าก่อนนะคะ นี่ลุคของเราที่ได้ในวันนี้นะคะ